สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมก๊อฟเมืองรถครับกับรายการเพื่อนซี้รถบรรทุกและแน่นอนครับรายการนี้จะมาให้สาระดีๆเกี่ยวกับรถบรรทุกไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หรือตัวรถบรรทุกนะครับและวันนี้ผมมีเมนูแก้ง่วงโดยที่ไม่ต้องง้อกาแฟแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรไปดูกันครับ และเมนูแรกเมนูแก้ง่วงนั่นก็คือหมากฝรั่งนะครับการเคี้ยวหมากฝรั่งจะทำให้ระบบหมุนเวียนของเลือดเข้าไปเลี้ยงสมองได้ดีนะครับหลังจากเคี้ยวหมากฝรั่งเป็นระยะเวลา 10 นาทีจะทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉงไม่ง่วงนั่นเองสำหรับหลายคนที่ลองเคี้ยวหมากฝรั่งกันไปแล้ว ยังไม่รู้สึกสดชื่นนะครับลองมาทานผลไม้เปรี้ยวกันบ้างนะครับผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหรือว่าลูกอมที่มีรสเปรี้ยวผลไม้ก็อย่างเช่นมะม่วงเปรี้ยวสับปะรดเสาวรสนะครับหรือส้มอันนี้ควรพกติดรถไว้นะครับผลไม้มีวิตามินซีสูงจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสดชื่นนึกถึงผลไม้แล้วก็น้ำลายไหลนะครับและเมนูที่ 3 นั่นก็คือชาเขียวนะครับถึงแม้ชาเขียวจะมีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟแต่ชาเขียวก็ยังมีสาร antioxidant ช่วยในการผ่อนคลายนะครับทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายคลายความเหนื่อยล้าท่านไหนที่เลี่ยงกาแฟอยู่นะครับลองทานชาเขียวนะครับและอีกเมนูนะครับนั่นก็คือน้ำเย็นนะครับของหาทานได้ง่ายๆนะครับหลายคนอาจจะติดกระติกน้ำเย็นไว้กันบนรถอยู่แล้วนะครับสำหรับคนขับรถบรรทุกรถโดยสารอันนี้จะมีกระติกน้ำนะครับน้ำเย็นนะครับจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับทันทีหลังจากที่ดื่มนะครับน้ำเย็นน้ำผลไม้หรือน้ำอัดลมหามาติดรถไว้นะครับและอีกเมนูนั่นก็คือขนมขบเคี้ยวที่มีส่วนผสมของวาซาบินะครับวาซาบิจะทำให้สมองเรารู้สึกจี๊ดจ๊าดนะครับทำให้เรารู้สึกตื่นตัวนะฮะในขณะที่กินและสำหรับใครที่ลองทานเมนูที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับยังมีอาการง่วงอยู่นะครับแนะนำให้หาที่จอดพักไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทที่พักหรือว่าปั๊มนะครับในส่วนของพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับหาที่จอดรถนอนนะครับไม่ควรจะเอาความง่วงมาเสี่ยงนะครับและผมหวังว่าคลิปวิดีโอแนะนำเมนูแก้ง่วงวันนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับและผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณมากครับ